พวกเรากลายเป็นไข่กันแล้วเนี่ยเมื่อไหร่จะฟักอ้าวโอ้โหเดี๋ยว
ไข่ใหญ่ หมีไข่ใหญ่
โอ้โหเดี๋ยว
ไข่บักเอฟเลย
นี่เจ้าหมีเหรอเนี่ย
ไข่ใหญ่หมีไข่ใหญ่ใช่หมีไข่ใหญ่
โอ้โห มานี่สิเจ้าหมีมานี่สิ
อะไรพวกไข่เล็ก
เดี๋ยวทำไม
ไข่น้อยไข่เล็ก อะไร
ไข่เบลเลอร์ขนาดนั้นน่ะ
ก็หมีไข่ใหญ่ไงอ่ะหมีไข่ใหญ่
ไอ้น้อยพอว่าไข่เขียวปัดด้วย
โอ้โหคุณบอดี้
ใครก็ได้ ตกไข่หมีหน่อย
ดูไข่ยายก่อนนี่
นี่มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้
ไหน
ฉันว่านะอยู่ในนี้ไม่เป็นอิสรภาพเลยพวกเรา
ไข่ใหญ่ แต่ท่านไข่ใหญ่
ใช่
โอ้ย
โอ้โหฉันไข่น้ำตาล
พวกเรา ออกดีกว่าฟักไข่เป็นอะไรดีอ่ะฉันจะเป็น
ไปเร็ว
เป็ดแล้วกันจะได้ออกแล้วโอ้ยปรับแต่งได้ด้วยนี่ วู้ เป็นไงฟักไข่ออกมานี่ฉันเป็นเป็ด
ไข่ใหญ่
ใครเอาเจ้าหมีไปอ่ะ
ไข่ใหญ่ไข่ใหญ่
แกฟักไข่ก่อนเจ้าหมี
ยิ่งเป็นตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรน่ารักน่ารักอ่ะเป็นตัวนี้แล้วกันน่ารักดีงึงงึงงักงักอาจะต่อฉันฟักไข่แล้วไข่แล้ว
ไหน ไหนเจ้าหมี
นี่มาแล้วนี่ดู
อุ้ย
นี่ไง
อุ้ย
ฉัน
ออกมาแล้ว
แล้ว
โอ้ยเรามาเป็นครอบครัวเลยด
น่ารักไหม ไอ้กระพือปีก
ิน่ารักมากอู้
ยิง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 ทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าหมี
โอ้โห
พวกแกมีขนน่ะ
เจ้าหมีมานี่สิ
ไง
พวกเราออกมานี่พวกเราออกมานี่
หนู หมีพิราบรู้จักเปล่าหมีพิราบ
มากำลังตามไปกำลังตามไป
หมีพิราบพิราบวันนี้
คือตอนนี้เนี่ย
เราจะไปขี้ใส่รถใครดีฮะ
คือ
อะไร
เมื่อกี้เจ้าหมีไข่ใหญ่แล้วตอนนี้ทำไมออกมาเป็นตัวเล็กอ่ะโอ้โหแล้วนี่เราทำอะไรได้บ้างเนี่ย
ขี้ใส่รถชาวบ้านกันป่วนบ้านเมืองป่วนบ้านป่วนเมือง
บ้าเหรอ
ความคิดมันเจิดจริงๆเลย
แล้วมันบิน แล้วเราบินยังไงอ่ะ
กระพือปีกเด็กยังบินไม่ได้เด็กอย่างพวกเรากินได้อย่างเดียวแม่ไม่ให้บิน
ยายยังเป็นลูกนกอยู่
ฮะ
แม่ไม่ให้บินบินยังไม่ได้ต้องเจริญก่อนใช่ต้องเจริญก่อนเจริญอย่างเจริญ
อ๋อ จริงเหรอ งั้นเราออกไป
เจริญเถอะ
<laughs> เราออกไปผจญภัยกันปะ
โลก นี่วิ่งวิ่งดูดิ วิ่งหัวหมุนหัวควิดนี่
อ๋อ
วิ่งวิ่งวิ่งนก
เฮ้ยลองจิบจิบได้ด้วยลองจิบจิบ
นกจิ๊บจิ๊บ
ร้องเลยเหรอ
จิ๊บจิ๊บ จิ๊บจิ๊บปวดขี้ขอไปขี้ที่บ้านก่อนขี้ใครอย่าให้เจอรถยนต์นะฉันปุ๊ดแน่บอกไว้ก่อนเลยรถยนต์
เดี๋ยว <laughs> อ๋ออันนี้กินได้
นี่ก็จะพูดอย่างเดียวเลย
แกล้งตายได้
อาตาตาบิโดดูนี่สิ
ไหน แกแกล้งตายเหรอเจ้าหมี
นกตาย
ไหนไหนไหน
กินยาเบื่อตาย
ขอจิกหน่อย
เพื่อนวางยา
เดี๋ยว
อย่าบัง
เอ้ามาเร็วลุมกินซาก
กิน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 แล้วนี่ไงกินกินข้าวเจ้าหมี
กินซากกินซาก
ช่วยด้วย
แล้วกิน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 
พวกแกเอาต้นไม้มาบังเนี่ยคืออะไรเนี่ย
ไอ้พวกนกซอมบี้ไอ้พวกบ้า
เดี๋ยวนะจิกไปเรื่อยๆแล้วมันมีต้นไม้ออกมาเหรอ
จิกไปเรื่อยๆแล้วมันอยู่ดีมันก็คาบต้นไม้มาเฉยเลย
เลิกเล่นได้แล้วเจ้าหมีลุก
โอ้ยมีต้นไม้เฉยเลยเนี่ย
เอ้าทำไงอ่ะ
ไม่รู้อยู่ดีๆมันก็มีต้นไม้เนี่ย
อยู่ดีๆต้นไม้ก็งอกมา
อ๋อแล้วฉันหยิบได้ปะ
นกตาฉันไปไหน
อ๋อหยิบได้
ฉันมองไม่เห็นไม่มีลูกตา ฉันมองไม่เห็น
แก เปิดตาก่อน
ไม่มีลูกตา
ลืมตาก่อนสิหมีเขาไม่สินก
เฮ้ยหยิบขึ้นมาได้เหรอ
หยิบดิ
เฮ้ยคา
ไอ้ต่อแกล้งหนู
บเจ้าหมีได้
ช่วยด้วยช่วยหนูด้วย
คาบเจ้าหมีได้
ไอ้ต่อแกล้ง
<laughs> ไปแล้ว
เอาไปไหน
หนูมันจะกินหนู
อย่าข้ามเจ้าหมีไปไหนเจ้าต่อตอร์ปิโด
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
อย่าข้ามเจ้าหมี
ไปแล้ว
อย่าอยู่นี่กำลัง
ไปปล่อยหมี
ไปแล้ว
จะช่วยปล่อยเจ้าหมีปล่อยเจ้าหมีนะอย่านะไม่งั้นจะจิกแกนะเจ้าต่อตอร์ปิโดแกทำร้ายเจ้าหมีไม่ได้นะ
เดี๋ยวแกดี้เดี๋ยวนะ
กิน
แกตัวใหญ่ได้ไงเนี่ยแกดี้ อุ้ยเขามีอาหารด้วย
ฉันน่ะเหรอฉันกินอาหารนี่ไงอุ้ยกล้วยกล้วย นี่
เอา
อ่า
ไอ้ต่อ
อาจจะมี กินกล้วยให้
แกดูปากฉันนี่แกดูปากฉันเนี่ยฉันจะด่าไอ้เจ้าต่อตอร์ปิโด
ไหน
ไอ้บ้า
<laughs>
ฉันเกลียดแก
อุ้ยเขาเอากบมา
ฉันไม่กินกบ กบไม่กินเข้าใจไหมกับพริบตาโชว์ด้วย
<laughs>
กินนี้
อุ้ยตัวใหญ่มา
โอ้
หงส์นี่มันหงส์นี่
ตัวใหญ่
ตัวอะไรอ่ะนกเหมือนฟลามิงโก้เลยอ่ะ
งับงับนี่กินกบกบตายเลยบอกไว้ก่อน
โอ้ยแล้วบอกไปกินกบ อะไรเนี่ย
นี่เป็นไงฉันเป็นนก
ระวังตัวใหญ่มาทับนะ
แล้ว
ที่อุบาทที่สุดในโลกบอกไว้ก่อนเลย
เมื่อไหร่เราจะบินกันได้เนี่ยฉันไม่เข้าใจ
เราต้องเจริญเราต้องเจริญก็ต่อเรากดเจริญอะ
เรา ไปเจอของอร่อยมา
อะไรอีกอะ
อะไรอีกอะ
หนอน
ไส้เดือน
ไอ้ หนอน
ไส้เดือน
ไส้เดือน
เกลียดเกลียดหนอนเกลียดหนอน
เกลียดแล้ว เกลียดแล้วเอากินกบ
เดี๋ยวนะ
กิน
กินกบโอ้โห
กินหมดเลย
ไอ้เอาหนอนฉันมา
กินใหญ่เลย
อุ้ยเจ้าไก่หยิบมาให้อ๋อ
งำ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 
แล้วเราจะมาขโมยกันอย่างนี้เหรอ
งำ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  ใช่เราขโมยกันหน้าด้านๆอย่างเงี้ยแหละมีคำว่าไร้สาระด้วย
เฮ้ยเจอแมลงด้วยแหละ
ไหน
แมลงไหนไหนไหนแมลง
เนี่ย
ก็คือสรุปเราไม่ได้ไปหาแมลงอะไรเลยก็คือเอามาให้หมดเลย
โอ้
นี่อยากโตปะล่ะฉันโตขึ้นแล้วนะฉันจะโตขึ้นฉันจะเติบโตขึ้นเติบโตเป็นนกที่ดี
จะตกแล้วเหรอ
ว้าวทำไงอ่ะเฮ้ยอ๋อเจริญ
นี่แล้วไปขี้ใส่บ้านประชาชน
เฮ้ยฉันเปลี่ยนร่างแล้วอู้
เจริญยังเจริญยัง
นี่ไง เปลี่ยนร่างกันยัง
เปลี่ยนแล้วกำลังใส่สี
ฮะ
กำลัง
อยู่
แกเจริญแล้วเหรอ
เปลี่ยนร่างอยู่
ใช่
ใช่ฉันเจริญแล้ว
ฉันเป็นเป็ดแล้วเติบโตแล้วเนี่ย
ฉันผู้เจริญบอกไว้ก่อน
ผู้เจริญบ้าเลย
เดี๋ยวย่ายังไม่เจริญเลย
ฉันผู้เจริญ
เจ้าหมีแกเปลี่ยนสีเหรอ
ใช่แป๊บหนึ่งฉันเปลี่ยนสีก่อนแป๊บหนึ่ง
ไหนไปดูสิแถวนี้มีอาหารอะไรบ้างเห็ดกินได้ปะ
ทำไมพวกแกพัฒนาร่างแล้วดูอลังการทำไมฉันพัฒนาร่างแล้วมันแบบไง
แกมันทุเรศเจ้าบอดี้แกมันทุเรศ
นี่นี่นี่มานี่
ไหน
ไอ้นกพิราบไอ้เป็ดไอ้เป็ดหัวเขียวไอ้เป็ดไอ้
หัวเขียว
ไว้เป็ดหัวเขียวเป็ดหัว
ไปเป็ดหัวเขียว
ไอ้เป็ดหัว
เขียวจิ๊บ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 
เฮ้ย
เขียวไอ้เป็ดหัวเขียวบินได้เปล่าเราอะไอ้เป็ดบินได้เปล่าเป็ดนะ
จิ๊บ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 เป็ดหัวเขียวจิ๊บจิ๊บ
กดอะไรบินอ่ะ
เป็ดเด็กกระพือปีกบินดิกระโดดกระโดด
เอ๊ะก็ไปปีกปิ๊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 ก
บินไม่ขึ้นอ่ะ
ไอ้เป็ดบินไม่ขึ้นวะไอ้
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วกด Q กด Q
เป็ดลอยน้ำ
เฮ้ยบินได้แล้วนี่ไง วู
ไอ้เป็ดบ้านใครบินได้เหรอ
้ เดี๋ยว
ใช่ยายก็บินได้แล้ว
บิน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 
ดี
บ้านไหนเนี่ย
มานี่มานี่มานี่ทุกคน
ไหน
ไหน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 
ไปไหน
ฉัน
ไหน
ไปไหนเป็ด
เจอต้นกล้วยเต็มเลย
ไหนหัวเขียวฮะ
อ๋อ
เนี่ยเด็ดกินได้เลย กินเลยกินเลย
อ๋อเด็ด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 อ้างงาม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 
งางางา
เฮ้ย เฮ้ยตรงนี้บ้านต้นไม้เหรอเนี่ยขึ้นไปดูกันมะ
รีบมาเร็วเร็วเร็วบิน
เราต้องบินขึ้นไป
บินบินบ้านต้นไม้บ้านต้นไม้
วู้อุ้ย มีตัวใหญ่อยู่อ่ะ
โอ้ตัว อะไรอ่ะนี่เป็ด
Oh my god. ภาพเหมือนนกพิการ
เหมือนสฟิงค์เลยอ่ะโอ้เอ้ย
โอ้โห
นกฟีนิกซ์
นี่มันฟินิก
โอ้ my god
นกฟีนิกซ์สฟิงค์ไม่ใช่แล้ว
หรือเปล่า
เฮ้ย
นกฟีนิกซ์
นกฟินิกซ์มุก
ดู โอ้อลังการสุดๆพวกเราเหมือนตัว
เฮ้ย
ไม่ใช่
novice อ่ะตัวแบบ baby beginner แล้วมาดูแบบตัวพระเจ้าอ่ะ
เราต้องทำไงให้เป็นแบบนั้นอ่ะ
ใช่ <laughs> ดูฉันดิ
โทษนะมองยังไงไก่กับเป็ดก็ไม่มีทางเป็นฟีนิกซ์ได้อะ
โอ้ย
โตไอ้ไก่
ดูไก่ว้ามันพ่นโชว์อยู่แล้วนี่มาดูในบ้านดีกว่ามีอะไรบ้าง
จะเป็นฟีนิกซ์ไม่ได้ ดูฉันดิ ไหน
ไหน
มีฐานด้วยฐานบิ๊กเบิร์ด
ต่อตอปิโดดูนี่สิ
ฮะ อะไรนะ
มีนี่ด้วย Baby Shark ด้วย
ไหน
ฮะ
นี่ไง Baby Shark เนี่ย
อ๋อปลาเหรอ
แกคาบปลามาแล้วอุ้ยหนู
หนูกินหนู
นี่คาบหนูมาแล้วฉันคาบหนูมาแล้วเห็นปะ
งับงับงับโอ้หนูอีหนูเกลียดหนู
เดี๋ยว ไก่ย่างเหรอเนี่ย
โอ้โหกำลังจะ evolution
นี่ไก่ย่างเหรอเนี่ยฮะ
ดูฉัน
evolution
ไก่ย่างถูกเผา
กินไก่ย่าง เผาไก่ย่างถูกเผามันจะโยนไม้เขียบ
evolution
ฉันกินหนูก่อน
เรียกคนมีไฟ
นี่เราออกมานี่ดีกว่ามา
ไปเร็วไปเร็ว
ไปไหนอะ
เราจะบินไปหาที่สร้างรังกันมาพวกเรา
โอ
ไ
ได้
เคเลย
ป
เราจะไปสร้างรังตรงไหนดีอะ
ฉันว่านะเดี๋ยวนะนี่ไงมีสร้างฝูง
ไอ้สร้างฝูงเราจะมีฝูงกับเขาแล้วเย่เย่เย่
ยี
นี่นกตอร์ปิโด
เย่ขี้นกตอร์ปิโดเย่เย่
โอ้
กี
เย่
กี่นกกี่นก
เราจะไปปล่อยอึใส่ชาวบ้านชาวช่องกัน
โอเค เชิญผู้เล่นเชิญผู้เล่นเชิญผู้เล่นเจ้าหมี
ผู้นำโอเค
แล้วก็
เข้าไปแล้ว
บอดี้ เป็นไก่แล้วก็
โอเค
แกนนี่นกกระจอก
ใช
ดอกงอกง่อยด้วยนะ
่ เข้ามาแล้ว
เรียบร้อย เราอยู่ในฝูงด้วยกันแล้วเป็นสมาชิกจะได้เห็นกันใช่ไหม
ใช
ไอ้เป็น่จะได้เห็นกันดูดิ
เดี๋ยวนะแล้วมันทำอะไรได้อ่ะฮะเอ้ยมีท่ามากขึ้นเห็นยัง
จริงเหรอมีท่าอะไรอ่ะ
เอ๊ะกระพือปีกได้ด้วยเหรอ
เนี่ยดูดิกระพือปีกได้
ว้าว
นี่ไงใช่ฉันกระพือปีกได้ด้วย
เกาได้ดูเกาพุงได้ นี่พวกเราไปสร้างรังกันที่ไหนดีอ่ะเดี๋ยวนะ
สร้างรังเหรอสร้างรังที่ไหนดีอะที่นี่เลยไหมขี้เกียจแล้วเนี่ยสร้างตรงนี้เลย
นี่
รังเลย
กด teleport แล้วมันเลือกไปที่หมู่บ้านกันมะไปหมู่บ้านหมู่บ้านอุ้ยเจอบ้านคนแล้ววู้
ฉันมาหมู่บ้านแล้ว
ไม่ได้พอไปหมู่บ้านมันมีขี้ไหมอ่ะเอือ
เรามาป่วน พวกมนุษย์แล้ว นี
ไอ้
่
เราจะไปวางระเบิดให้มนุษย์กันยี่ยี่ยี่เรามนุษย์เวอร์นกป่วนมนุษย์เรา
เฮ้ย เปิด นี่เอ้ยกินผักกินผัก
เอ๊ะเราจะไปขโมยพ่อพันธุ์มนุษย์ให้หมดเลยนี่เนี่ยกินให้หมดจิกให้หมด
เฮ้ยกินผักกินผักเร็วขโมยขโมย
จิกให้หมดขโมยเร็วขโมยเร็วมีความสุขจริงขโมยของมนุษย์เนี่ยเร็วเย่เย่
ขโมยผักขโมยผักขโมยผักมา
กินผักกินผักเร็วกินผักเร็วกินผักเร็ว
เย่ ป่วนมนุษย์ป่วนมนุษย์กินผักให้หมดจิกจิกให้แหวกให้หมด
ใช่ใช่ใช่ จิกให้หมดจิกให้หมด
จะได้ขายไม่ออกนี่แหละนี่แหละ
จิกให้หมด
หายหมดแล้ว
จิกให้หมดเนี่ยให้มันอยู่ลำบากให้มันสูญพันธุ์ในเจ้ามนุษย์นกอย่างพวกเราก็ทำให้มนุษย์สูญพันธุ์ได้บอกไว้ก่อนเลยเฮ้ยกินไม่ได้เดี๋ยวตาย
เลยว่า เฮ้ย กินดอกไม้ได้ปะเฮ้ย ข้ามดอกไม้ได้
เดี๋ยวตายไปเราไปป่วนมนุษย์อีกแล้วเร็วเร็ว
โอเคไปเลยไป
ไปป่วนมนุษย์เร็ว
ไหนบินซิดูรอบๆบ้านสิมีอะไรบ้าง
นกมาเฟียแกรู้จักเปล่านกมาเฟียฮะป่วนมนุษย์
โอ้ยใครเหยียบ
ใครเหยียบ
พวกนอนไม่ตื่นเดี๋ยวเจอกันข้างบนเดี๋ยวกัน
เฮ้ยเปิดไฟได้เหรอเฮ้ยดี
ไว้ก่อนคือใส่ปากให้บอกไว้ก่อนเลยตูบเลยปิดไฟเปิดไฟเอ้ยเปิดไฟให้มันเผาบ้านมนุษย์เผาบ้านมนุษย์
ดีแหละ ผมว่ามนุษย์เหรอ
มีกรงด้วยมีกรงด้วยเจ้าต่อตะบิโดดูนี่สิ
เอาว่า นี่โกงโกงโกง
นี่ นี่เป็นไงมีบ้านฉันมีบ้าน
นี่แน่
แกอย่าขายฉันดิ เปิดให้ยายด้วย
อุ้ย
ไม่เอาไม่อยากอยู่ในกรง
ได้สัตว์เลี้ยงแล้ว
ปล่อยยายออกไปสิ
ไม่เอาปล่อยฉันออกไป
ยายไม่อยากอยู่ในกรงแก
ปล่อยออกไป
วายเลิกโวยวายออกมา
ขอบใจมาก
อะไรกันเนี่ย
เราควรต้องการอิสรภาพเข้าใจเปล่า
ไหนดูสิ
ไปเลยพวกเรา
บ้าบอที่สุดอุ้ยพวกมนุษย์ไม่อยู่อ่ะมันดอนอุ้ย
เฮ้ยมนุษย์ไม่อยู่แล้วมนุษย์ไม่อยู่อะไรอะกงเลยอะโอ้โห
ตรงไรอ่ะเข้าไปดูหน่อย
อะไรอ่ะวาย
ไอเป็ด
เปิด
เรียบร้อย
ไอเป็ดโดนขังว้ายไอเป็ด
เปิด
วายเป็ดต้นขัง
โดนขังว้ายว้ายว้ายเป็ดโดนขังอ่ะเปิดให้ไปเลยเฮ้ยจะปิดทำไมเล่าเปิดมา
โอ้ยอะไรเนี่ยมันเอาไว้ให้ดูอยู่
อย่างแกก็อยู่ได้หมดสิ้นอิสรภาพแล้วบอกเลย
เดี๋ยวอันนี้กินได้ปะ
ไม่ได้แกจะกินทุกอย่างไม่ได้นะ
เฮ้ย <laughs> ข้าวมัน
เอาวาง
ข้าวมันได้ด้วย
ถามจริง
เอาวาง
นี่แกเป็นนกหรือแกเป็นปลาซ็อกเกอร์เนี่ย
เบอร์รี่อ่ะ เบอร์รี่อ่ะ
ปลาซ็อกเกอร์ ไอ้ปลาซ็อกเกอร์
นี่กะกินทุกอย่างเลยมั้งน่ะ
ไอ้ปลาซ็อกเกอร์ แล้วออกไปได้แล้วแล้วไปดูที่อื่นแล้วไปในเมืองกันเข้าไปในเมืองไหมเนี่ย
ไหนออกไปสิ ก็ดีแหละในเมืองอุ้ยมีบ้านนกอยู่ข้างบนด้วยนี่
ไหนบ้านนกอยู่ไหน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 
ไหนตรงไหนตรงไหน ตรงไหน
หาไม่เจอหรอก
แกอยู่ไหนอะบอกฉันหน่อยสิ
ไหนไหน
บินออกมาแล้วสร้างนี้ดีกว่าสร้างรังบนหลังคา
ไหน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 
อันนี้ไงเจอละ
โอ้ยฉันเจอแล้ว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 
ไหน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 
นี่ ฉันจะสร้างรังตรงนี้
ตรงไหนตรงนี้เหรอฮะ
อุ้ย ตรงนี้เหรอ
ใช่ ดีดีชึบชึบชึบนี่รังของฉันมาแล้ว
สร้างบ้าง
รังฉันอยู่ตรงนี้
นี่พวกแก
รังแกอยู่นี้
เป็นตัวอย่างให้ไม่ดีกับนกเลยที่มาสร้างรังบนหลังคา
ฉันขี้แป๊บหนึ่ง
ฮะ
ขี้ลูกที่สองขี้ลูกที่สาม
เดี๋ยวแกเอาลูกหลานมาด้วยเหรอเดี๋ยว ปึ๊บมาลูกหนึ่งหยิบขึ้นมาในนี่นี่ฉันหยิบขึ้นมาแล้วมันทำอะไรได้บ้างอ่ะเอาไว้บนหลังได้ด้วยอ่ะแล้วก็บินเนี่ย
ขี้ นี่มีวิธีหนึ่ง
ได้ด้วยเหรอ
ใช
แก่ รู้จักนี่เปล่าอ่ะฝาก เอ๊ะนกออกมาแล้วไอ้ลูกฉันออกมา
ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว
ลึกๆข้างเพอ
นี่ลูกแกตัวนี้ด้วยลูกแกเนี่ยตัวเนี้ยลูกแกเนี่ย
ลูก
ไม่ฉันไม่รับฝากเลี้ยงของแกชื่อแกเนี่ย
ไม่
นี่พวกเราพาลูกๆไปเที่ยวกันดีกว่ามะ
นี่พาลูกไป
ดีดีดีเลยพา
เอาจริงนะ
เที่ยวพาลูกไป
ลูกไปเที่ยวพาลูกไป
ลูกฉันพร้อมแล้วเนี่ยดูนี่เนี่ย
เที่ยว
เที่ยว
เกาะหลังเกาะปากเกาะขา
ไป
ไหน
หมดแล้วเนี่ยพร้อมแล้ว
เร็ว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 พาลูกไปเที่ยวเร็ว
ไปเดี๋ยว
อ่ะนี่ฉันคาบแล้วเดี๋ยวนะ teleport ไปที่
ที่ภูเขาไฟ
ปะไปเที่ยวภูเขาไฟกันโอ้โห
ว้า
ว้ายว้ายร้อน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 
วภูเขาไฟน่าเล่นไหมลูก
เดี๋ยวนะนี่มันคือที่เที่ยวจริงเหรอเนี่ยฮะภูเขาไฟเนี่ย
ใช่นี่ไงภูเขาไฟอย่าดูนะ
ดูอะไรฮะอย่าบอกนะแกจะทิ้งลูกบนภูเขาไฟ
อ่ะใครหิวไก่ต้มไหม
โอ้ พวกเราเนี่ยจะกลายเป็นเป็ดย่างไก่ย่างกันแล้วเนี่ย
เดี๋ยวแกจะทิ้งลูกบนภูเขาไฟไม่ได้นะ
ลงไป
เจ้าหวีอะไรเนี่ย
ฉันไม่อยากเลี้ยงลูกแล้ว
นี่ แกเป็นเฮฮาจิเหรอชอบโยนลูกลงภูเขาไฟเนี่ยฮะ
<laughs>
<laughs> สงสารลูกอ่ะตัวนิดเดียวเอง
เดี๋ยวลูกก็กลายเป็นนี่หรอกนกฟีนิกซ์หรอก
ภาพมันจะกลายเป็นไก่ย่างเป็ดย่างก่อนนะดิ
นี่ไงโยนลงภูเขาไฟเลย
ใครรอดก็ถือว่าเป็นนกฟีนิกซ์ปะเจ้าหวี
ใช่เอาลูกลงไปในภูเขาไฟเนี่ยลอยก็อยู่เป็นนกฟินิกซ์เห็นไหมจุ่มลงไปสองตัวเนี่ยเห็นปะ
เอาหาย ตายไปแล้วอะ
ยังอยู่ภูเขาไฟอยู่เลยจุ่มน้ำอยู่เลยเนี่ย
โหดมากอะ
ลองดูสิลูกฉันต้องโหดเกิดเป็นลูกราชสีห์ก็ต้องเลี้ยงโหดอย่างเงี้ยเข้าใจเปล่า
โอ้
เนี่ย
ไปดูลูกฉันนี่นะเดินกันต้อยได้ต้อยลุยลาวาเป็นว่าเล่นเลยนะ
ทิ้งลูกตัวเองกันเลย
เฮ้ยนี่ไงปล่องภูเขาไฟ
โอ้ ปองภูเขาไฟอีกตัวนึงเป็นนกลมควันเหรอลูกนกกระจอกลมควัน
ไอ้พวกเราอยู่ชายทะเลกันแล้วมีอาหารด้วยตรงนี้
อยู่ชายทะเลแล้วเย่เย่เย
เนี่ยกินหน่อย่
ลงก่อนนะลึก
โอ้ย มีเปลือกหอยด้วย
เปลือกหอยทิ้งลูกก่อนทิ้งลูกลงน้ำก่อนทิ้งลูกลงน้ำก่อน
ฮะ กินได้ไหมอ่ะ กินได้ไหมอุ้ย
เดี๋ยว
ว่ายน้ำได้
มีปลาให้เรากินไหมอ่ะ
ไอเหี่ยว
ๆไอ้พวกเราตรงนี้มีปูด้วยแหละเนี่ย
ปู
ไหน
ไหนมีปูเหรอ
นี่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 
ไหนอะ
ไหน
อ๋อเนี่ยเหรอ
นั่นแหละนะหมีรอไปแล้วนะปู
มี
เฮ้ย
ปู
<laughs> ยายอดกินเลย
ของฉัน
ของฉันไม่ให้ออกวางปูปะล่ะ
เอาปูมาเอาปูมาเฮ้ยเปิดกล่องสมบัติดีกว่า
ไอ้
เปิดเปิดเปิด
เฮ้ยเปิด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 
อุ้ยเจอเงิน
นี่อะไรอ่ะเจอเงินเอาเงินไปทำอะไรเราเป็นนกเราไม่ได้กินเงิน
เอากินไม่
มันเป็นของไม่มีค่า
วางเหรียญแล้วกันเอาไปซื้อของไง
วางตอนลงศพแกเธอว่าแกตายฉันก็จะวางเหรียญให้
นี่ไงฉันวางให้แกก่อนเลยเจ้าหวี
แกบินไปยมโลกเงี้ยต้องใช้เหรียญข้ามทะเล
แต่แกก็เหมาะกับการคาบเหรียญนะเพราะแกตายแล้ว
แกก็บอกกับการอมเหรียญแหละเพราะแกตายแล้วโดนเผาต้องอมเหรียญ
ไหนเราดำน้ำสีได้ปะ โอ้ยดำน้ำได้ด้วย
นี่ไงนี่ทะเลลึกทะเลลึกทะเลลึก
ใช่
นี่
โอเคทุกคนก็สำหรับวันนี้เราพอเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะกับการผจญภัยครอบครัวนกสุขแสนที่จะไม่สงบสุขเลยใครชอบนกตัวไหนก็
ยังหวังความสงบสุขอีกเหรอ
คอมเมนต์ได้นะไปละ บาย
ไปแล้ว
ไปแล้วบ๊ายบายไป
บ๊ายบาย
บินแล
เลี้ยงลูกก่อน
้วบินแล้ว
บิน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 
สู่อิสรภาพ
ไปขี้ใส่รถประชาชนกัน
โอ้ย